ปฏิบัติการของผู้รักษากฎหมายที่ยกพลบุกถ้ำเสือเชียงคานณจังหวัดเลย ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง แม้จะไม่ถึงกับเรียบร้อยเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ตำรวจก็ยังสามารถรวบตัวผู้ต้องสงสัย เป็นมือระเบิดถล่มเสี่ยแย้ที่ศาลจังหวัดนครราชสีมาได้สองนายคือ สิบตรีชำนาญเสือสิริ อดีตทหารสังกัดกองพลเก้ากาญจนบุรี กับเพื่อนคู่หู เอื้องช่างเรือนกุล สำหรับเจ้าของถ้ำให้ที่พักพิง วิสิษฐ์แท้เที่ยง ก็เลี่ยงไม่พ้นที่จะถูกหิ้วไปสอบปากคำปรากฏว่าไม่พบพิรุธ หรือหลักฐานบ่งชี้ถึงการมีส่วนร่วมเกี่ยวข้อง โปลิศก็ย่อมกักตัวไว้ไม่ได้ ต้องปล่อยไปตามระเบียบ ส่วนผู้ต้องหาที่เหลือก็ปฏิเสธเสียงแข็ง จะปลอบขู่ตะล่อมหว่านล้อมวิธีไหนก็ไม่มีผล ดังนั้นตำรวจจึงหันไปมุ่งสืบสวนด้านอื่นเท่าพอที่จะมองเห็นช่องทาง กลางเดือนตุลาคมก็เจอเบาะแสเงื่อนปมที่น่าสนใจ โยงใยถึงอดีตมือปืนคุ้มกันเจ้าของโรงเลื่อยในจังหวัดเลย ที่เคยมีข้อวิพาทบาดหมางกับเสี่ยแย่ ข่าวจากหลายกระแสให้ข้อมูลต้องตรงกันว่า คนคนนี้มีส่วนรับรู้ตื้นลึกหนาบางหลายอย่าง รวมไปถึงเรื่องการวางแผนถล่มเป้าหมายหน้าศาลโคราช ทั้งยังสามารถพบตัวได้ง่ายดาย โดยไม่ต้องเปลืองแรงเสาะหาให้ยุ่งยากมากเรื่อง เนื่องจากพ่อเจ้าพระคุณเป็นนักโทษกักขัง ควบคุมอยู่ในเรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรี โปลิศจากนครราชสีมา เดินทางถึงเมืองสุพรรณและดิ่งเข้าคุกโดยไม่รั้งรอ ผลการสอบปากคำ อดีตมือปืนคุ้มกันพ่อค้าไม้เจ้าของโรงเลื่อยเมืองเลย เปิดเผยว่าเคยถูกเอื้องกับชำนาญ ชักชวนเขาร่วมสังหาร ใช้ระเบิดเล่นงานเสี่ยใหญ่อ่างทอง ซึ่งเขาไม่เอาด้วย ที่สุดเสี่ยแย่ก็โดนระเบิดปลิดชีวิตจนได้ แต่ทั้งๆที่มีพยานปากสำคัญให้การยืนยันมั่นคง สองผู้ต้องสงสัยก็ไม่วายปฏิเสธหัวชนฝา ตำรวจก็ยังขาดหลักฐานที่มีน้ำหนักพอจะผูกมัดเอาผิดกับทั้งคู่ ตลอดจนผู้บงการเบื้องหลัง ยังไม่ทันสิ้นปี คดีนี้ก็เงียบซบเซาเงียบหายราวกับคลื่นซัดหาด หรือไม่ก็ดุ้นสากธรรมดา เป่าอีท่าไหนก็ไม่ดัง สมชัยฤกษ์วรารักษ์ นักธุรกิจมากบารมีผู้ทรงอิทธิพลอันดับต้นๆของวงการค้าไม้ถูกโค่นล้มไปแล้ว ยุทธจักรบาปสงบนิ่ง แต่ก็เป็นการสงบเพียงเปลือกนอกผิวหน้า ลึกลงไปใต้มหานาทีที่ราบเรียบยังมีคลื่นใต้น้ำเคลื่อนไหวต่อเนื่องอย่างเงียบงัน บรรดามิตรสหายหุ้นส่วนรวมทั้งบริวารที่จงรักภักดีต่อเสียนั่นเอง เหล่ามือปราบรู้เต็มอกว่าใครคือไอ้โม่ง พวกเขาก็แจ่มแจ้งเช่นกัน และอาจจะชัดเจนลึกซึ้งกว่าด้วยซ้ำตำรวจยังขาดหลักฐานเล่นงานทางคดี แต่พวกเขามีกำลังและพละอำนาจ ที่พร้อมจะตอบโต้รุนแรงดิบเถื่อนไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต เลือดต้องแลกด้วยเลือด ทีมนักฆ่าชั้นพระกาฬ ถูกจัดสรรตระเตรียมไว้รอจังหวะอย่างเยือกเย็น เพื่อรอเวลาล้างแค้น คืนวันหมุนเวียนล่วงเลยรวดเร็วราวกับติดปีก ครึ่งปีผ่านไป สี่เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม วิกาลค่อนรุ่ง ท่ามกลางความมืดเปลี่ยวสงัดเงียบวังเวง อันเป็นปกติของราตรีในแถบชนบท ปิกอัพต่อตัวถังแบบแวนสีขาวกับสีน้ำตาล ซึ่งส่องไฟคลานเอื่อยไต่ถนนแคบเล็กตามกันมาช้าๆ ถูกย่ำเบรกจอดใกล้ๆปากทางเข้าสวนมะม่วง ละแวกบ้านสงเปลือยเขตตำบลธาตุอำเภอเชียงคาน ทันทีที่รถหยุดล้อ ร่างดำๆของมนุษย์ผู้ชายก็กระจายกันลงจากรถทั้งสองคัน นับหัวได้ถึงครึ่งโหล หนึ่งในหกรูปร่างล่ำหนาซึ่งก้าวลงเป็นคนสุดท้าย งับประตูปิดกลับอย่างระมัดระวังซุ้มเสียง และสืบเท้าเข้าไปเคาะกระจก ที่นั่งพลขับปิกอัพสีขาวคันหน้า พอกระจกถูกลดวืดลง เขาก็เอ่ยเสียงเคร่ง พวกเอ็งเลยไปก่อน โชเฟอร์หลังพวงมาลัย ซึ่งเห็นเป็นเพียงร่างเงาทะมึนเอียงคอ จะให้ย้อนกลับมารับตอนไหน ตีห้าครึ่ง คงไม่พลาดนะ คนยืนข้างรถยักไหล่พรืด ยาก อย่าประมาทล่ะ มันมีสมุนคอยคุ้มกันเป็นขโยง รู้นะ ข้าไม่ใช่มือสมัครเล่น ไปเถอะ ขอให้โชคดีมีชัย ระวังตัวหน่อยละกัน เออ ขอบใจ จบคำบุรุษหุ่นกำยำท่าทางเป็นหัวโจกคุมทีม ลากก้าวถอยผละออกห่าง ปล่อยให้ปิกอัพทั้งสองคันส่องไฟเคลื่อนลำผ่านเลยไป เขายืนมองตามจนกระทั่งไฟแดงท้ายรถคันหลัง เลี้ยวลับแนวไม้ที่มืดบังทางโค้ง ถึงได้สอดมือขวาเข้าหาซอกเอวใต้แจ็คเก็ตที่ห่มไหล่ ดึงวัตถุหนึ่งออกมา ไม่ใช่อะไรอื่น ปืนพกกึ่งอัตโนมัติกระบอกย่อม ซึ่งอัดกระสุนขนาดจุดสองสองไว้เต็มอัตรายิง จากนั้นก็ล้วงมือซ้ายลงไปในกระเป๋าแจ็คเก็ต กำเอาท่อเก็บเสียงขึ้นมาสวมครอบลำกล้องปืน หมุนขันเกลียวแน่นกระชับก่อนหันไปบอกพรรคพวกที่ยืนรอฟังคำสั่ง เราต้องการความเงียบที่สุด ปืนของมึงเองใช้สำหรับเมื่อเจอภาวะคับขันอันตรายสุดยอด ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้จริงๆ ไม่จำเป็นอย่ายิงเด็ดขาด จบคำจ่าฝูงหัวหน้าชุดหมุนตัวสืบเท้านำลูกทีมล่วงหน้าเข้าไปในเขตไร่ ไม่ถึงกึ่งอึดใจ ร่างดำตะคุ่มของทั้งหกชายฉกรรจ์ก็กลืนหายไปกับความมืดในยามใกล้รุ่ง บ้านหลังนั้นปลูกอยู่กลางสวนมะม่วงร่มรื่นกว้างขวางกว่าสิบไร่ เป็นสถานที่พักผ่อนนอนเล่นหรือตากอากาศตามอัธยาศัย ประสาผู้มีอันจะเหลือกิน ตัวบ้านเป็นอาคารชั้นเดียวขนาดไม่เล็ก ประกอบด้วยห้องโถงใหญ่สำหรับนั่งเล่น ห้องรับแขก ห้องทำงานส่วนตัว รวมทั้งห้องนอนสบายๆพร้อมสรรพ และที่ปลูกติดกับตัวบ้านด้านนอก ก็คือโรงรถแบบเปิดโล่ง ซึ่งจอดรถเก๋งคันงามไว้ใต้หลังคา บนม้ายาวด้านข้างโรงรถ หนุ่มใหญ่ซึ่งเป็นคนงานทำหน้าที่จิปาถะในไร่สวน กำลังนอนหงายแผ่กรนครอก ส่วนชายวัยสี่สิบเศษยามรักษาการประจำบ้าน ก็นั่งสับประงกบนเก้าอี้ไม้อีกทางหนึ่ง เวลาล่วงมาเกือบหมดคืน พี่แกก็ย่อมมีสิทธิ์ง่วงเหงาหาวนอนได้เช่นกัน หากเป็นวันอื่นก็คงไม่กระไรนัก เกิดเคราะห์หามยามซวยเจ้านายโผล่มาเห็น อย่างมากก็แค่โดนด่าตะเพิด แต่คืนนี้อันตรายอย่างยิ่ง เพราะนาทีเดียวกัน กลุ่มอาคันตุกะในยามวิกาลก็กำลังย่างฝ่าม่านมืด ผ่านสวนมะม่วงที่แซมสลับด้วยสุ่มทุ่มพุ่มรกประปราย เคลื่อนเข้าหาเรือนพักด้านโรงรถ โดยปราศจากซุ้มเสียงผิดปกติ เงียบกริบราวกับงูเหลือมมัจจุราชไร้ตีน อีรูปนี้ก็ชัดว่า ผู้ดีต้องไม่มา ผู้มาต้องไม่ดี เป้าหมายหลักของผู้บุกรุก ก็คือบุคคลสำคัญซึ่งกำลังพักผ่อนอยู่ในบ้าน ไม่ใช่ใครที่ไหน เสือแห่งเชียงคานวิสิษฐ์แท้เที่ยง ครู่ใหญ่ๆ ทั้งชุดก็ลอดเข้าใต้หลังคาโรงรถ ซึ่งคนงานกำลังนอนกรนคลืดคราด ขณะที่ยามนั่งสับประงกอยู่บนเก้าอี้ หัวหน้าทีมหยุดยืนจ้องดูทั้งคู่สลับกันอย่างครุ่นคิด โดยอาศัยแสงจางๆที่กระจายออกมาทางบานกระจกฝ้า เหนือกรอบหน้าต่างบ้าน ไม่ถึงอึดใจก็ผงกศีรษะเนิบชา หนุ่มคนงานไม่เท่าไหร่ บุรุษเลยวัยสี่สิบบนเก้าอี้สำคัญกว่า เพราะยามซึ่งอยู่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ ถึงจะเผลองีบไปบ้างก็ยังระมัดระวังตัวและมีอาวุธ เขาปลายตามองลูกทีม บุ้ยไปทางเป้าหมายแรกที่ถูกเลือกและพยักหน้าหงึก นั่นคือสัญญาณเปิดเกม หนุ่มฉกรรจ์สองนายสื่อเข้าหาคนบนเก้าอี้ทันควัน หนึ่งในสองอ้อมไปข้างหลัง มือขวาตะปบอุดปากและรวบรัดคอด้วยแขนซ้ายอย่างฉับไว ยามประจำบ้านสะดุ้งเฮือกเปลือกตาเบิกวาว ขยับท่าจะดิ้นสะบัด และกวาดมือเข้าหาชายเสื้อหมายคว้าอาวุธที่เหน็บเอว แต่พระกาฬไม่ให้โอกาส เสี้ยววินาทีติดต่อกัน นักฆ่าคนข้างหน้าก็กระทุ้งปลายมีดแหลมเฉียบทะลวงแผงอกเต็มแรง คนเคราะห์ร้ายกระตุกทะลึ่งพรวด สำลักเสียงเจ็บปวดสาหัสจากปากดังอู้อี้ ติดแค่อุ้งมือหนาเตอะดิดแข้งเหวี่ยงขาดิ้นตะกายสุดแรงกำลังที่หลงเหลือ มีดปลายแหลมถูกกระชากขึ้นจ้วงแทงกระหน่ำชนิดไม่ยั้ง จนกระทั่งยามรักษาการพลิกหลุดจากเก้าอี้ หล่นลงฟาดสีข้างขวากับพื้นรถดังสนั่น แน่นิ่งสนิทไปทันใด เสียงเคลื่อนไหวพรวดพราดกระทันหัน และเสียงร่างของยามรักษาการที่ผลัดหลุดจากเก้าอี้ หล่นลงฟาดพื้นดังแน่นตึบสะเทือนหูไม่เบาเลย จะนอนขี้เซาสักแค่ไหนก็ไม่อาจทนดื้อด้าน จะต้องรู้สึกเข้าจนได้ คนงานประจำไร่ซึ่งนอนหลับสนิทกรนคลืดคราดบนม้ายาว สะดุ้งตื่นผงกตัวเด้งวืดขึ้นนั่ง กวาดตามองทั้งๆที่ยังงวงเงียสลึมสลือ และก็ถึงกับผวาเยือก เมื่อได้พบว่าใต้หลังคาโรงรถมีผู้บุกรุกในยามวิกาล ปักหลักคุมเชิงอยู่เป็นแผง แม้หูตาจะยังพร่ามัวมองไม่เห็นชัดเจน ก็พอแยกแยะได้ว่าทั้งหมดล้วนแปลกหน้า และมาด้วยเจตนาร้ายแน่นอน ยามวัยสี่สิบเศษที่นอนกลิ้งกับพื้นลักษณะหงายครึ่งตะแคงนิ่งสนิท บริเวณอกและช่องท้องเปรอะไปด้วยเลือดข้นสีคล้ำ ก็เป็นหลักฐานยืนยันอยู่ทนโท่ เขาทะลึ่งลุกขึ้นหมายเผ่นเอาชีวิตรอด แต่ร่างกายยังเคลื่อนไหวเชื่องช้าด้วยเพิ่งสะดุ้งตื่น ฝ่ายที่เตรียมพร้อมและตั้งท่าย่อมเร็วกว่าหลายส่วน ถลาจากม้ายาวไปเพียงสองก้าว บุรุษเหี้ยมนายหนึ่งก็กระโจนวาบเข้าประชิด มือขวากระทุ้งมีดสั้นเข้าลิ้นปี่เต็มแรง หนุ่มคนงานได้สำลักเสียงเจ็บปวดสั้นๆ ร่างล่ำสันทำการกระตุกทะลึ่งขึ้นทั้งตัว แล้วงอโก่งเกรงสั่นระริก มีดถูกกระชากกลับไปจ้วงซ้ำเสียบแทงแผงอกชนิดไม่นับแผล จนเหยื่อสังหารทรุดดิ้นทุรนทุรายก่อนจะพลิกคว่ำ พอแล้ว เสียงเข้มเครียดปรามขึ้นไม่ดังนัก เพชฌฆาตอำมหิตซึ่งขยับท่าจะคร่อมแทงซ้ำ ชะงักหยุดก้มลงปาดเช็ดใบมีดเปรอะเปื้อนกับขากางเกงหนุ่มเคราะห์ร้าย ก่อนลากก้าวถอยหลังออกห่าง หัวโจกคุมทีมสืบเท้าเข้ามาแทน ปืนที่กระชับติดมือปักไซเลนเซอร์แทงลงต่ำ วางศูนย์หมายท้ายทอยคนงานชะตาขาด แล้วเหนี่ยวไกอย่างเหี้ยมเกรียม แน่ล่ะ จอยิงเป้าสนิทระยะห่างไม่ถึงเมตร เรื่องพลาดตัดทิ้งไปได้เลย พอจัดการกับคนงานเสร็จสรรพ พระการเลือดเย็นก็หันกลับไปหายามรักษาการ จิกศูนย์ปืนเล็งหมายขมับซ้าย ที่ตะแคงขึ้นรับแล้วลากไกอีกหนึ่งนัด แค่นั้นก็เรียบร้อย เหยื่อสังหารสองรายมอดม้วยวายปราณไปอย่างเงียบเชียบ เปล่าหรอก งานนี้ยังไม่จบ นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นภารกิจเลือด ใกล้สว่าง นั่นคือเวลาที่หนุ่มใหญ่นักค้าไม้วัยสี่สิบเก้า วิสิษฐ์แท้เที่ยงลืมตาตื่น ไม่ใช่ความเคยชิน ที่จริงด้วยเขาเป็นคนค่อนข้างรู้สึกตัวไว มีอะไรดังกุกกักนิดเดียวก็ตื่นซะแล้ว คราวนี้เสียงผิดปกติ มันแว่วมาจากห้องรับแขกในบ้านนี่เอง ห้องนั้นเป็นที่นอนของหนุ่มวัยสามสิบ เพิ่มจิตตนนท์ สมุนคนสนิทซึ่งทำหน้าที่ขับรถไปด้วยพร้อมสรรพ ทุกครั้งที่มาพักบ้านไร่ หมอจะอาศัยห้องรับแขกเป็นที่นอนประจำ และก็มักจะตื่นก่อนเสมอ แต่ที่เสี่ยเจ้าของบ้านได้ยินไม่ใช่เสียงคนตื่นนอน กลับเป็นเสียงผุผ่าอึกอัก เสียงครางหนักๆแล้วล้มกระแทกพื้น ตามด้วยเสียงอากาศถูกอัดรุนแรงเหมือนเปิดขวดแชมเปญ และแล้วทุกอย่างก็สงบเงียบเชียบอีกครา ไม่รู้มันเป็นบ้าอะไร จะลมใส่ล้มฟาดชักตาตั้งหรือเปล่าวะ เขาตั้งปุจฉากับตัวเอง พลางป่ายขาลงเหยียบพื้นลุกเดินไปเขี่ยสวิตช์ไฟสว่างวาบ ถอดกลอนดึงประตูเปิดสืบเท้าเข้าห้องทำงานขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ ที่ขวางอยู่อีกชั้นหนึ่ง จากนั้นก็สาวเท้าตัดข้ามไปยังห้องรับแขกด้านนอก ซึ่งเปิดไฟแรงเทียนต่ำไว้ให้สว่างพอควร แต่เพียงก้าวแรกที่ย่างเหยียบเข้าไปในห้องรับแขก เขาก็ต้องชะงักหยุดกึก ชะงักด้วยกลิ่นเหม็นเอียนเชียวฉุนฉานจัดจ้าน พลุ้งกระทบจมูกอย่างปัจจุบันทันด่วน กลิ่นคาวเลือด เสือเชียงคานถึงกับขนลุกซู่ และสะดุ้งผวาขึ้นทั้งตัว เมื่อเหลือบเห็นร่างของคนสนิทกลิ้งโคโลอยู่กับพื้นห้อง ขมับขวามีรูทะลวงของหัวกระสุนปรากฏชัด ยิ่งไปกว่านั้น แผงอกยังมีบาดแผลถูกทะลวงด้วยของมีคมยับเยิน ถัดจากร่างโชกเลือดของสมุน บุรุษชายฉกรรจ์หลายนายซึ่งแปลกหน้า ยืนปักหลักจังก้าเรียงรายกันเป็นตับ ที่แย่หนักเข้าไปอีกก็คือ หนึ่งในจำนวนนั้นมีปืนของเขากำติดมือขวา เป็นปืนที่เขาเก็บไว้ในรถ แล้วก็ดันลืมหยิบมาเหมือนเคย ก็เลยถูกค้นเจอและยึดไปอย่างง่ายดายสบายมือ หนุ่มใหญ่พ่อค้าไม้เจ้าบ้านหลุดอุทานตื่นตระหนกฟังไม่ได้สับ หมุนตัวเผ่นกลับเข้าห้องนอนเร็วสุดชีวิต เหล่าผู้บุกรุกก็เฮโลทะยานตามไปฉับไวไม่แพ้กัน เขาผลุบเข้าห้องตวัดปิดประตูยังไม่ทันใส่กลอน ฝาเกือกของใครไม่รู้ก็ถีบกระทุ้งเต็มแรง โครม บานไม้ทึบกระเด้งเปิดผาง กลุ่มชายฉกรรจ์แปลกหน้า ทะลักผ่านประตูกรูเกลียวตามติดอย่างไม่รั้งรอ วิสิษฐ์แท้เที่ยงได้แต่ถอยกรูดในพื้นที่อันจำกัด ซึ่งไร้ทางออกโดยสิ้นเชิง อาวุธก็ไม่มีติดมือแม้เพียงเข็มหรือไม้จิ้มฟัน หนึ่งในจำนวนเพชฌฆาตอำมหิต กระชับมีดสั้นเปลือยคมปลายแหลมเฉียบ ย่างรุกเข้าหาอย่างกระเฮี้ยนกระหือ เสี่ยใหญ่เจ้าของบ้านซึ่งจนตรอกหมดทางถอย โดดขึ้นเตียงพรวดพราดข้ามไปอีกฝั่ง สีหน้าท่าทางบอกความหวาดหวั่นพรั่นพรึงไม่มีใดเปรียบ นักฆ่ากระโจนตามสะอึกเข้าไปชิดตัว มีดสั้นที่เหงือดเงื้อสุดล่าจ้วงแทงเต็มกำลัง แต่ก็ติดท่อนแขนขวาของเสี่ยพ่อค้าไม้ซึ่งตวัดรับตามมีตามเกิด และพยายามยื้อแย่งเครื่องทุ่นแรงอุตลุด แม้จะโดนคมมีดบาดเฉือนข้อมือเลือดเปรอะ เขาก็ดิ้นรนป้องกันชีวิตสุดฤทธิ์สุดเดช แน่ละอย่าว่าแต่คนเลย สรรพสัตว์เดรัจฉานที่ไหนเล่า จะยอมงอมืองอเท้ารอมรณะ ทั้งสองฝ่ายชุลมุนวุ่นวายอยู่พักหนึ่ง หัวโจกคุมทีมนักฆ่าก็อดทนรนไม่ได้ หมอเพ่นเขาช่วยมือมีด จิกปากกระบอกไซเลนเซอร์จ่อท้ายทอยเสี่ยใหญ่ เจ้าบ้านวัยสี่สิบเก้ากระตุกทะลึ่งพรวดขึ้นทั้งตัว แล้วม้วนต้วนส่วนสุดกระแทกพื้นข้างเตียงในท่านอนตะแคงขวา ปืนติดท่อเก็บเสียงกระบอกเดิม ถูกปักศูนย์แรงจี้กกหูซ้ายแล้วลากไกลอย่างเลือดเย็น มัจจุราชผู้เงียบขรึมถมความตายด้วยเสียงเบานิ่มนวลอีกครา ชีวิตปิดปลิว บทบาทของเสือเชียงคาน หนึ่งในจำนวนผู้ยิ่งใหญ่ทรงอิทธิพลแห่งยุทธจักรบาป ยุติลงโดยพลัน กรณีทีมเพชฌฆาตอำมหิต บุกสังหารวิสิษฐ์แท้เที่ยง พ่อค้าไม้รายสำคัญดับดิ้นมอดม้วยคาบ้านในตอนใกล้รุ่ง พร้อมด้วยสมุนบริวารอีกสามศพ เป็นข่าวสะเทือนขวัญที่ดังครึกโครมสนั่นเมืองเช่นเคย แต่การที่คนร้ายวางแผนลงมืออย่างรอบคอบ ไม่ทิ้งเบาะแสอะไรมากไปกว่าร่องรอยธรรมดา กับปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสองสองห้านัด ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเจอทางตัน ไม่อาจสืบสาวจนถึงตัวฆาตกรและม่องเจ้าของคำสั่งฆ่า ได้แต่สันนิษฐานตามแนวทางและเหตุผลแวดล้อม ว่าเป็นการหักล้างแก้คืนในระหว่างนักค้าไม้ผู้มีอิทธิพล ซึ่งหมายรวมทั้งกลุ่มของเสี่ยแย่ สมชัยฤกษ์วรารักษ์ที่ล่วงลับไปก่อนหน้านี้ แต่เมื่อขาดพยานหลักฐานชัดเจนแน่นอน โปลิสก็ไม่มีสิทธิ์ทำประการใดได้ หากจะเปรียบเทียบแบบชาวบ้าน ก็เหมือนสุนัขเจอปลากระป๋องนั่นแหละขอรับ รู้ทั้งรู้ว่าเป็นอาหารอันโอชะ แต่ก็จนปัญญางัดแงะจะเปิดกระป๋องกินได้ อย่างเก่งที่สุดก็แค่หมายหัวคาดอยู่ในใจ ก็เป็นอันจบนะครับสำหรับเรื่องนี้ พบกันใหม่ในเรื่องหน้าครับ